เดี๋ยวปล่อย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 
มันจะปล่อยเองได้
เอาไปพูดไปพูดเอาไปว่างพูด
จับมาใส่กันน่ะ
เออไปว่างพูดก่อน
เอาเอา
เอาเอาเอาปล่อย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 ไว้เลยเอามา
เอา
ปล่อยปล่อยเลยเอออันนี้คือเต็นท์
เออ เอา เออเต้นเออ
นี่คือเต็นท์นี่เอาเอาไปดี
ครับเราไปโฆษณา ครับ
การการพับบานนี้
นี่ ครับ อ้าวยังไงล่ะ
อืม
ตอนนี้ สีบ่ แมน
อ้าวมั่วคือกันครับ
มันก็บ่ได้มั่วดอกแต่มัน มันจัดบ่ค่อยได้ดีปานใด
เป็นเหรอเจ้าบ่พูดเขาบ่งั้น
เอาอันนี้มาใส่ ก็พอได้อยู่เด้มันลงก็ได้
อืม อ่า
ใส่ความสามารถฉันได้
อ่าอันนี้ห่อมาเนี่ย ครับสิบ่ได้ยกขึ้นรถเลยบัดนี้
เนี่ยมันตีมันก็
เอาเนี่ย
ผัวอีเนี่ยซื้อมาหักเลยไหม พาบ่เป็นเนาะ
อ่าอันนี้การพับเต็นท์ อ้าวก็เรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นการถ่ายทำ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว รูดซิปก็จบ
ไปใส่มากไปเขา